สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับหลินอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของว่านหางจระเข้ Aloe Vera Story EP 2 และนี่นะคะก็คืออาณาจักรสีเขียวของชะนีนะคะ ภูมิใจนำเสนอเป็นที่สุดเลย หลังจากที่ฝนตกลงมา 3-4 วันติดนะคะ น้ำก็ท่วมขังในกระถางว่านหางจระเข้ของหลิน หลินก็เลยย้ายว่านหางจระเข้ที่อยู่ในกระถางนี้ ออกไปปลูกลงดินให้หมดเลย เพราะหลินไม่ต้องการที่จะสูญเสียว่านหางจระเข้ต้นใดไปทั้งนั้น <laughs> ผ่านไป 23 วันแล้วนะคะ กับการปลูกต้นว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดนซิสลงกระถาง ทุกต้นรอดแล้วนะคะที่รัก นอกจากการอัปเดตการเจริญเติบโตนะคะ หลินก็จะขออัปเดตจำนวนว่านหางจระเข้ทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้าน หลินปลูกลงดินไปทั้งหมด 18 ต้นนะคะ และปลูกลงกระถางทั้งหมดรวมกันทั้งหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านทั้งหมด 12 ต้นนะคะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้ที่บ้านเรามีอยู่แล้ว ว่าที่บ้านมีต้นว่านหางจระเข้อยู่แล้วนะคะ มีทั้งข้างบ้านแล้วก็กระถางหน้าบ้านว่าก่อนหน้านี้หลินไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันเลย เพราะหลินไม่เคยใช้ทาผิวหมักผมพอหลินได้มาลองใช้นะคะ หลินรู้สึกว่าว่านหางจระเข้เป็นพืชที่เลิศมากๆเลย จะปลูกทิ้งๆขว้างๆไม่ได้แล้วนะ ก็เลยลุกขึ้นมาใส่ใจแยกกระถางปลูกใหม่ทั้งบ้านเลย เพราะเรามีจุดมุ่งหมายที่จะใช้เกี่ยวกับความงามของตัวเราเองนะคะ ก็เลยได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลวิธีการปลูกนั่นนี่ ควรปลูกยังไง ดูแลยังไง เพราะว่าอารมณ์แบบอยากได้กาบใบใหญ่ๆ ก็ได้เรื่องว่านหางกาบใหญ่ๆนะคะ พันธุ์ที่บ้านของหลินที่มีอยู่กาบใหญ่สุดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าปลูกดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยอาจจะใหญ่กว่านี้ได้ แต่จะไม่เท่าพันธุ์บาบาเดนซิสก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความที่หลินอยากได้อะไรใหญ่ๆ ก็เลยเข้าไปหาข้อมูลว่านหางจระเข้พันธุ์กาบยักษ์ใหญ่อย่างนี้ก็ไปเจอสายพันธุ์บาบาเดนซิสหาข้อมูลที่จะซื้อได้ที่ไหนไปซื้อจาก Shopee มาได้ทั้งหมด 7 ต้นที่ทุกคนเห็น ซึ่งตอนนี้ทั้ง 7 ต้นก็รอดชีวิตแล้วนะคะ รอดชีวิตด้วยความเข้าใจ รอดชีวิตจากการใส่ใจ ว่านหางจระเข้ของหลินทั้งหมดที่ใช้ระยะเวลาในการปลูกมาทั้งหมด 23 วัน 23 วันแห่งการเรียนรู้นะคะ ก็คือปลูกมาได้เกือบเดือนแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้แบบเอ้ยมันชิลตามข้อมูลที่เราไปค้นคว้าหามาตามข้อมูลที่เราไปถามมานะ เพราะว่าหลังจากที่หลินปลูกได้ประมาณอาทิตย์แรกอะเกือบตายนะคะทุกคน ทำไมมันถึงเกือบตายนะคะ เดี๋ยวหลินขอเล่าเรื่องนี้ก่อน ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้าที่หลินจะทำการปลูกหลินก็ได้สอบถามจากทางเจ้าของร้าน ก็คิดว่าหลินรู้ละเอียดแล้วนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ละเอียดพอถามจากประสบการณ์ที่หลินปลูกมา ว่าว่านหางจระเข้มันไม่ชอบน้ำใช่ไหมคะ เราไม่รดน้ำทุกวันได้ไหมหลินจะเอาความผิดครั้งที่แล้วเป็นบรรทัดฐาน คือกระถางที่ปลูกครั้งแรกมันไม่ค่อยระบายน้ำ แล้วหลินก็เอาบรรทัดฐานนั้นน่ะ มาเป็นบรรทัดฐานในการปลูกว่านหางที่ซื้อมา เมื่อหลินเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยว่านหางไม่ชอบน้ำนะว่านหางเน่าตายเพราะน้ำนะถามเจ้าของสวนว่าว่านหางจระเข้ชอบน้ำไหมเขาก็บอกมาว่าไม่จำเป็นต้องรดทุกวันแล้วก็ไม่ให้มีน้ำท่วมขังก็คือข้อมูลที่ถูกต้องที่เขาให้มาไม่รดน้ำบ่อยอะถูกแล้วว่านหางจระเข้ไม่ได้ชอบการรดน้ำขนาดนั้น แต่อย่าลืมนะคะที่รักอากาศประเทศไทยเราคือร้อนมากแล้วว่านหางจระเข้หลินที่เพิ่งปลูกอ่ะเขาจะโดนแดดตั้งแต่ 7 โมงเช้ายันถึงบ่ายโมงอะทุกคนลองนึกสภาพแดด 7 โมงเช้าของที่นี่ประเทศไทยสิว่ามันร้อนแรงแค่ไหนแล้วมันโดนแดดเต็มๆแบบนั้นน่ะจนถึงบ่ายโมงแล้วหลินก็ไม่ค่อยรดน้ำเพราะหลินกลัวว่าโดนน้ำเยอะๆแล้วเขาจะเน่าตายโดนแดดเยอะน้ำไม่ลดลดทีก็ลดแค่ผิวๆดินนี่ก็แห้งไปเลยค่ะแล้วกาบใบก็เริ่มเหลืองแล้วก็เหี่ยวแฟบลงอย่างนี้แฟนหลินก็เลยบอกว่าจากประสบการณ์ของฉันนะฉันรดน้ำให้ตาทุกวันเลยแล้วมันก็เขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำสวยมากแฟนหลินก็บอกอย่างนี้เนาะก็มีการถกเถียงกันเล็กน้อยด้วยบทสนทนาของแฟนที่มาบอกเราเราก็จะรั้นตามภาษานะมานั่งคิดเฮ้ยถ้าไว้ตรงนั้นจริงๆอ่ะมันต้องรดน้ำให้ชุ่มๆฉ่ำๆเลยนะเพราะกระถางมันค่อนข้างที่จะระบายน้ำได้ดีแล้วดินที่หลินใช้คือดินร่วนทรายที่มันไม่ได้มีการอุ้มน้ำและถ้ามันโดนแดดทั้งวันยังไงมันก็แห้งมันก็จะ balance กันพอดีนั้นที่ไปเจอสภาพที่กำลังแห้งเหลืองไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยไม่ได้เอากล้องไปด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้แต่จริงๆตอนนั้นคือมันกำลังจะตายจริงๆนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มปลูกเราไม่ควรที่จะให้มันไปโดนแดดเยอะขนาดนั้นหลินก็เลยย้ายฝั่งจากข้างกำแพงฝั่งนั้นแล้วก็ย้ายมาเข้าร่มต้นไม้ให้มันได้แดดประมาณ 50% ร่มประมาณ 50% เมื่อเข้ามาอยู่ในร่ม 50 แดด 50 ประมาณนี้ก็คือไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายแต่แดดก็ถึงแล้วหลินก็รดน้ำแบบผิวๆทุกวันผลปรากฏว่าว่านหางจระเข้ที่หลินซื้อมานั้นรอดชีวิตแล้วค่ะ วิธีการปลูกจริงๆอะนะไม่มีอะไรตายตัวหรอกมันจะต้อง balance ให้ได้ไม่ใช่แบบรดน้ำเยอะเกินไป จนรากเน่าหรือไม่รดน้ำเลยจนรากแห้งอย่างเงี้ยวิธีการปลูกที่ถูกต้องก็คือการ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นั้นๆนะคะวันนี้มันมีน้ำท่วมขังใช่ไหมหลินก็เลยต้องตัดปัญหาไม่ใช้กระถางนั้นเลยเพราะว่าถ้าหลินยังใช้กระถางใบที่น้ำมันท่วมขังอยู่อะว่านหางจระเข้หลินจะต้องเน่าตายแน่ๆหลินบอกแล้วไงว่าหลินจะไม่ยอมสูญเสียต้นว่านหางจระเข้ต้นไหนเป็นจะต้องปลูกให้สวยทุกต้นสำหรับบทสรุปและทริคง่ายๆสำหรับใครที่ต้องการประสบความสำเร็จในการปลูกว่านหางจระเข้แบบหลินนะคะก็คือจะต้องศึกษาหาข้อมูลลงมือทำลองผิดลองถูกสังเกตดูอาการของว่านหางย้ายมาอยู่ตรงนี้เขาโอเคไหม การอยู่จุดนั้นมันได้เหรออะไรทำด้วยความใส่ใจจริงๆอ่ะหลินมั่นใจแล้วตอนนี้ว่าว่านหางจระเข้ของหลินรอดแน่นอนนะคะ ซึ่งหลินก็ได้คำตอบให้ตัวเองแล้วว่าว่านหางจระเข้หลินไม่ได้ต้องการแดดเยอะขนาดนั้น ว่านหางจระเข้หลินต้องการน้ำแต่ไม่ได้ต้องการน้ำที่ท่วมขัง นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดณเวลานี้ เดี๋ยวอีกประมาณ 3 เดือนหลินจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเขาจะรอดทั้งหมดและเติบโตได้อย่างสวยงามเหมือนที่หลินบอกไว้หรือเปล่า ก็คือหลินจะทำเป็น story ไว้เลย เพราะว่าหลินมีความหลงรักคลั่งไคล้ฝักใฝ่ที่จะปลูกว่านหางจระเข้ไว้ใช้เองมากๆเลย ว่านหางจระเข้เป็นพืชที่อดทนนะคะ ทนแดดทนร้อนได้ จะต้องให้ความใส่ใจสนใจในช่วงระยะเวลาแรกที่เราปลูก และถ้าอยากมีว่านหางจระเข้ที่เติบโตได้อย่างสวยงามกาบใบใหญ่ได้เจลไว้ใช้เยอะๆ เราก็ต้องใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นปลูก และใส่ใจมันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้ว มาอัปเดตชีวิตว่านหางจระเข้ที่อยู่ในกำมือของหลินนะคะ แต่เวลต่อไปที่จะอัปเดตก็คือจะทำยังไงให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามแล้วก็สมบูรณ์ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย